SUV ไฟฟ้าที่ต้องบอกเลยนะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เข้ามารุ่นแรกแล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยถ้าใครอยากจะได้รถไฟฟ้าในงบผ่อน 7-8 พันนะทุกคนอยากจะแนะนำคันนี้เลย อันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้านะคะเดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะก็จะมีริ้วรอยร่องรอยบ้างนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะขัดสีให้ก็จะหายไปนะคะอันนี้เวลาซื้อเข้าซื้อมาสภาพแบบไหนสำหรับรถไฟฟ้าก็คือซื้อมาในสภาพแบบนี้เลยนะดูเลยว่าซื้อมาในสภาพแบบนี้แล้วงบผ่อนอยู่ที่ 7-8 พันอ่ะคันนี้คือแนะนำมากๆสำหรับ MG ZS-EV นะคะตัวนี้เป็น MY19 นะถ้าเกิดสมมติวันนี้อยากได้รถไฟฟ้าที่แบบวันหนึ่งถ้าคุณใช้งานรถไม่ถึงวันละ 250 หรือว่า 220 กิโลเนี่ยคันนี้คือตอบโจทย์แล้วเพราะว่ามันได้ในเรื่องของผ่อนที่ไม่แพงมากเงินลงทุนก็คือไม่ต้องใช้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็คือถูกออกแบบเขาเรียกว่าสบายอ่ะคือมันสามารถที่จะพับเบาะได้อะไรได้นะคะแล้วก็เป็นไฟฟ้าแท้ 100% แล้วก็ออปชั่นแน่นๆเลยนะก็มาให้กับ Adaptive Cruise นะคะช่วยเบรกด้านหน้าปัดกลับเข้าเลนเตือนออกนอกเลนแล้วก็ระบบ iSmart คันนี้มีให้หมดแล้วนะรถไฟฟ้าในงบประมาณ 7-8 พันแนะนำคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวพาน้องไปทำความสะอาดแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะ